ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่มื้อนี้กับมาหาพ่อใหญ่เพ่งครับมาหาอีพอ มาเอาพะเนียดเนี่ยครับพะเนียดนกกวักสองชานปรากฏว่าแล้วจักลูกอีพอ
แล้วสอง
อ๋อแล้วสองลูกก็บ่ทันได้สวัสดีอยู่อีพอสวัสดีด้วยน่ะ
เออสวัสดีครับ
เออสวัสดีด้วยนั่นน่ะอีพออ่อนนะครับทีมงานเล่า
มาซอยกันเฮ็ดดิ
ทีมงานเล่านะครับขึ้นโค้งให้ขึ้นโค้งให้อีพอเป็นคนสารนี่ครับเบื้องขังมันดูอีพออันนี้ชานเดียว
ด้านเดียว
เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งขึ้นงานนะครับ
ฮัลโหล แพตตี้
กำลังงามนี่ครับโตงามๆพอดีพอดีเลย
แพตตี้ไอ้ฉันมานี่เนี่ยไอ้
อันนี้สอง
สอง
ฉันเอาบักม่วงสวน
โตไอ้สองทางนี่ครับสองทาง
เอาไปให้เธอพร้อมเด่น
อันนี้แล้วแล้วครับแล้วแล้วอันนี้พร้อมใส่พร้อมส่งเนาะครับเนาะ
ที่เธอบอก ของเรา ดีดีของเราหวานหวานเบิ่งเนี่ย
มีสองโตนี่ครับโตหนึ่ง
นี่นี่นี่
ก็เลยอันนี้ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับผู้ใดสนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามาเด้อครับเด้อ
ฉันเลย
กิ่งกลางเข้ามาหาพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่มาคุยกันครับมักแบบใด มักชานเดียวมักสองชานก็
นี่
กิ่งกลางเข้ามาเนี่ยอีพอแล้วก็
เนี่ยกระด้ง
คุณครับสร้างฝีมือ <laughs> ผู้เฒ่าจังได้ฝีมือดีแต่ก็ยังงงอยู่ นี่ครับเราก็เฮ็ดของเราไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับมื้อใดแล้วก็พ่อใหญ่อ้วนก็แล่นมาเอา
นี่มันม่วง
ไปส่งให้ลูกค้านะครับเนาะ
อันมันบ่เละ
นี่ครับ
เดี๋ยวกู
ก็ซอยผู้เฒ่าให้ผู้เฒ่ามีรายได้นะครับ ให้ผู้เฒ่ามีเงินใช้พ่อค่าน้ำค่าไฟให้ลูกให้หลาน ซื้อขนมจังซี่แหละครับ นี่ครับนี่นี่พออ่อนนั่นน่ะ ทีมงานเล่าก็ขึ้นโค้งขึ้นหยังให้เล่าจังซี่แหละครับนั่นน่ะ
อันนี้ฉันฉัน
นั่นน่ะโค้งหนึ่งนี่พอยกก็เบิ่งแน่น่ะนะ
เธอต่างหากไง ฉัน เออฉันไอ้
นี่ครับ
นี่ห้อง
ซื้อน้ำเหล้าแล้วขายซื้อถูก
สองหนา
อันนี้เป็นโค้งสองหนานี่ครับนี่นี่ขึ้นโค้งไว้แล้วนะครับก็สิ
แบบยางงามเลย
ก็สิเฮ็ดต่อตัวนี้แหละครับชานเดียวแล้วนะครับตัวนี้ชานเดียวแล้วก็มาต่อสองชานนี่แหละ
เขาบริขายเป็นโลขายเป็น สองถุงอะโลแล้ว
นะครับ อันนี้ก็ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องย้านบ่ได้ <laughs> กิ่งกลางเข้ามาครับสนอกสนใจแนวใดก็กิ่งกลางเข้ามานะครับ
สามถุงร้อย เอออยู่ในรถผุนฉันเอาเขาไปในรถ
นี่ครับงามครับขึ้นโค้งไว้เรียบร้อย
ถุงงามงาม เดี๋ยวไปหอดบ้านจังสีอัน
นี่เห็นบ่พี่น้องงามบ่ครับ
จังเสียเปิดให้เบิ่งฉันเอาไว้ในรถ
นะครับคันสนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามานะครับสิได้ ก็สิบอกเราเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับเนาะช่วงโควิดนะครับช่วงบ่ได้ไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวฉันยังไป รถ
อยู่บ้านเพื่อชาติก็เลย ผู้เฒ่าบ่มีหยังเฮ็ดก็เอาเอานี่มาเฮ็ดนะครับ สร้างประโยชน์ให้เจ้าของ
ว่าโอ้ยเอา
นะครับพอมีรายได้เพราะว่าโควิดก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วก็พากันอยู่แต่บ้านแต่เรือน
ฉัน
ก็ดีก็นั่งกินข้าวซื่อๆก็เลยเอานี่มาเฮ็ด นะครับเอาเพนียดนกกวักมาเฮ็ดตามฝีมือไผฝีมือมันนะครับ มันก็สิได้ เอา บักเลาะบักเลาะพุ่นบักเลาะบักเลาะบักเลาะพ่อใหญ่อ้วนไปไสก็ไปนำดอกครับบักเลาะซื้อมัน บ่มีหยังดีหรอกครับแต่ว่าหั้งบ่ดิ้นแค่นั้นเอง นี่แหละครับ
กู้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 เลยสิ
รายได้ช่วงโควิดนะครับเนาะดีก็ไปผูกข้อตายเด้อพี่น้องเด้อจะไปหาผูกข้อตาย นี่ครับคนมีฝีมือบ่ต้องไปผูกข้อตายนะครับ
เสียดาย
มันบ่มีหยังเฮ็ดก็
บ่อีเมื่อคืนนี่เพียง
ต้อง ต้องมีแนวเฮ็ด
อีมันวาดรูปงามนั่นผูกคอตายแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าอีมันขึ้นนี่ล่ะ
เจ้าเห็นว่าลูกพระเจ้า
ที่ตาย
มันขึ้นนี่
ลูกพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะ
เห็น
อ่า
อ้าวข่อยว่า
แต่ว่ามัน
ข่อยว่าเป็นตัวลูกอ่ะไปถ่ายรูปเอา
แต้ม วาดรูปงามอย่างมันผูกคอตาย
ต้อง นี่แหละครับคนมีฝีมือเป็นจังซี่ล่ะบ่ต้องย้านนะครับมีแนวเฮ็ดตลอดเวลาเนาะครับมันสิโควิดแม่นบ่อยากให้ออกจากบ้านก็สร้างก็ก็เฮ็ดอยู่ในบ้านนี่แหละครับบ่ได้ไปไสดอก ก็บ่ได้ไกลบ้านพ่อใหญ่อ้วนเด้ครับใกล้ๆกัน
ไปกันสามโล
ครับแล่น
สองสาม
แป๊บมาเอานะครับแป๊บเดียวนี่ครับ เบิ่งเราจักหน่อยเบิ่งเราจักหน่อย
ตัวนี้
จ้าต้องยางสามโล
บ่ได้มันตามันสิหัก
ที่เห็นได้เหรอ
หาเกิดตัวสั่นมันนี่
ซอยเฮ็ดตัวสั่นซอยเฮ็ดตัว
โอ้ตัวนั้น
เออก็เห็ดตัวสั่นเลย
สั่น
ตัวที่ซอยอยู่แต่ว่าอยากหาตัวนี้ก่อนนะมือเจ้านี่
เนี่ย
เออ
นั่นเด้สั่นอยู่ข้างหลังบ่ได้ติ
ได้เป็นผัก
นี่ล่ะว่าเอานี่ไปใส่น้ำให้แน่นะ ตัดออกทางเนาะ
เออเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
เออเนี่ยเนี่ยสั้นอยู่ข้างหลังเออนั่นล่ะเอาตัวนั้นไปเฮ็ดตัวสั่น
ตัดออกหากเลยแทก แทกถึงพอดีแล้วตัด
ใส่น้ำมาลูกเนี่ย
เออนั่นล่ะได้อยู่ดอก
โอ้เอานี่ก็ได้ละ
นี่แหละครับตาอ่อนครับเราซื้อตาอ่อน
อืม
เออผู้ขึ้นโค้งให้
ตาอ่อนขาอ่อนพันเต
ตาเพ่ง
ตาอ่อนกับขาอ่อน
อืม
ยางกับหัวแข็งแต่เพ่งกับขาอ่อนนี่แหละ
อืมธรรมดาล่ะครับสังขารก็ธรรมดาล่ะ
อืม
ก็ล่วงโรยไปตาม
นี่แต่คน
นั่นล่ะไผอย่าบอกอยากอยู่โดน
นี่แต่คนที่เก่า
คันอยู่บางยี่สิบปีนี่สิบ่มีดอกขาอ่อนน่ะแต่ว่าคัน ตราบใดอยู่ฮอดเจ็ดสิบแปดสิบเราก็ต้องทำใจล่ะ มาทางใดก็ไปทางนั้นคือเก่าล่ะ
ไปกันย่างเฮ็ดศิลปะเนาะ
บ่ต้องไปคิดย้าน เกิดทุกคนตายทุกคนบ่ต้องย้านครับ เป็นเรื่องธรรมดา เอาละครับพี่น้องก็ขอขอบคุณแล้วหลายๆขอขอบคุณเด้อพอเด้อตั้งใดก็ เฮ็ดไว้หลายๆพ่อใหญ่อ้วนก็สิมาเอาไปส่งให้ลูกค้าให้ดอกอืม มาช่วงโควิดก็มาโลดก็สิเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเนาะครับเนาะ
แค่นี้ไปเลยยาวไปเลย
เจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีนะครับอืมสวัสดีนะครับสวัสดีตาอ่อนสวัสดีครับโอ้
อ่าสวัสดีสวัสดีอ่าสวัสดี